ก็ค่อยให้เขาเห็น
สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับ มื้อนี้ก็ สร้างได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แจ่มเลยครับเดสลตีเลยครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี แล้วก็สิตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับให้สร้างตอบนะครับที่ว่า ถามมาว่า ถ้าใส่ล้อเหล็กสิบ่ติดบังโคลนบ่ว่าซั่น ถามผมนะครับแต่ว่าบ่ได้ถามช่าง
บอปติดบ่ติด
ผมก็เลย ได้ตอบไปในคอมเมนต์เลยนะครับว่า
ใครเราเรียกได้
ช่างคิดดีนะครับ แต่ก็ ที่คอมเมนต์มาว่า คือสิใส่แบบ ภายนอก ช่างว่าบ่ได้ใส่ภายนอกนะครับถอดล้อยางออกนะครับจึงค่อยใส่ล้อเหล็กครับ
แม่น แน่นอนกว่า
ช่างว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาล้อเหล็กมาใส่ กับล้อ ยางจังซี่นะครับมากับใส่กับกระทะตัวนี้
ก็แล้วแต่ลูกค้าวะ
ช่างว่า
แล้วแต่ลูกค้าให้ไป
น็อตตีละครับมันสิบ่ทน
อืมแม่น เพราะว่า
น็อตสิขาดไว้นะครับ
กระทะก็บ่อยู่
กระทะของ ล้อยางนี่ก็ สิหลวมนะครับ พอมันใส่แห้งกระชากนะครับ ตอนนี้ช่างได้ตอบคำถามนะครับผมก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับ ผมว่าช่างคิดดีแล้วนะครับ ที่ เฮ็ดแบบนี้นะครับ
บ่แนะนำกับใครไปกับเราอย่าง
ช่างบ่แนะนำนะครับที่ใส่กับล้อยาง ผมมักแต่ตัวนี้แหละครับ เป็นไงครับ สุดยอดป่ะครับ เฮ้ย จังสี่แน่แม่ มันสวยงาม นี่นะครับมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้ กับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
พวกกี้มือก็ใช้โซ่ให้เบิ้งเหรอ
นี่ครับตัวนี้ถอด ไปเฮ็ดนะครับ เอาตัวใหม่ใส่นะครับตัว ลูกค้าเอามาให้นะครับ ตัวเก่าถอดออกนะครับ นี่ครับ ลงโตนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ถามว่า ราคารถ เพิ่งเบิด ที่บ่แม่นของลูกค้า ช่างคิดราคาจักบาทนะครับ ราคารวมทั้งเบิดเป็นขั้น
เจ็ดหมื่นห้า
ตอนนั้นหมายถึงว่า หางกับของสร้าง เครื่องกับของสร้าง
ถูกต้อง
อุปกรณ์ทุกสร้างของสร้างเบิด
ถูกต้อง
ราคาเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เว้าให้ถือใดเพราะว่ามันเก็บบ่ได้แล้วครับ
ห้วยโอ้ของของสร้างเหมือด
ของสร้างเบิดใด
ทั้งเครื่อง
ทั้งเครื่องทั้งหาง
แสนสอง
เออแสนสองก็วางสั้นนะครับ หันว่าเจ็ดหมื่น
ว่าแต่ว่าแต่เอาแต่โค
บ่เอาทั้งเบิดรวมเบิดที่ ลูกค้าอยากฮู้ราคาทั้งเบิด
แสนสองแสนสอง
รวมรวมเบิดนะครับ สร้างตอบนะครับแสนสอง รวมเบิด ทั้งเครื่อง ทั้งผลิตให้เรียบร้อยแบบจังซี่นะครับพร้อมใช้
พร้อมใช้งานเลย
ทั้งหางพร้อมใช้งานนั่นแสนสองนะครับ ถ้าบ่มีอิหยังเป็นของลูกค้าเลยหมายถึงว่ามามาสั่ง ก่อน มาสั่งแล้วก็ จ่ายมัดจำ
สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างว่านะครับ นี่นะครับยังคิดในพวกขี้เกียจอิหยังอีก
ก็บอกเขาเองเลย
ถ้ารถดูด สร้างกะติดภารกิจรถให้รถมาดูดมาเกี่ยวข้าวให้นะครับ สร้างกะ แล่นหน้าแล่นหลังนะครับจักสิว่าจังได ตัวนี้ก็เรียกว่าถือว่า ผ่านแล้วล่ะครับ สุดยอดแล้ว เหลือตัวนี้ด้วยครับ นี่
เรือเล่า
ไปพุ่น โต๊ะตกแต่งนะครับตัวนี้เขาเอิ้นโต๊ะตกแต่ง เพื่อความแข็งแรงและก็ความสวยงามนำ สุดยอดแล้ว ขั้นตอนการผลิตบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเพราะว่า สร้างร้อยเฮ็ดนะครับ แล้วก็ผมเองก็ บ่ว่างมาถ่ายนะครับเพราะว่าผมก็ไป ดูดข้าวคือกันนะครับ ไปมอบข้าวดูดข้าวนะครับ อยากใน ให้ในหน้าอยู่นะครับ ผมดูดไปแล้ว พันหนึ่งนะครับเหลืออีก พันหนึ่งนะครับ อย่าว่าพันนะครับบ่แม่นพันไร่นะครับ หม่องละ สามไร่ หกไร่แปดไร่จังซี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เหลืออีกบ่โดนนะครับเดี๋ยวก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวก็สำเร็จ ขนาดว่าสร้างยากได้ครับนี่ครับ ยากภารกิจ สร้างยังผลิต ให้ เรื่อยๆนะครับ ผลิตไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มสวยงามแล้วนะครับ ผมเพิ่งมาแต่มอบเข่านะครับ มา เอาเข่าออกจากกันแท่นะครับ ย่านเขาเหยียบเขาตีนะครับ ก็เลยต้อง มาถ่ายช่วงนี้นะครับ
กำลังสิแจมกำลังสิแจม
โอ้นี่ก็แจ่มแล้ว แจ่มสุดๆเลยเด้อนี่ ครับรับรับส้มแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เป็นขั้นตอนการผลิต ถือแดดสะท้อนแสงนะครับรุ่นนี้ ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ พอกัน อี พี หน้านะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ